สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์สวรรค์จันทพันธ์ค่ะ
ผมนายอนันต์กุรกนก นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี จะนำพาท่านมารู้จักกับ การดำเนินโครงการการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนา โมเดล อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และอำเภอม่วงสามสิบนะคะ มีพื้นที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 412 แปลงค่ะ โดยแบ่งเป็นนะคะ พื้นที่ 15 ไร่นะคะ 5 แปลงค่ะ พื้นที่ 3 ไร่นะคะ 223 แปลงค่ะ พื้นที่ 1 ไร่นะคะ อีก 21 แปลงค่ะ
ในการดำเนินงานตามโครงการ จะมีน้องๆนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ เข้ามาคอยช่วยเหลือในการพัฒนาพื้นที่ และเป็นครูพาธรรมจำนวน 68 คนในพื้นที่ 14 ตำบล ซึ่งน้องๆจะได้รับทราบนโยบาย เข้าพื้นที่จัดเก็บข้อมูล วางแผนการพัฒนาพื้นที่ และร่วมกิจกรรมกับเจ้าของพื้นที่ครับ
ค่ะ และตอนนี้เราก็มารับฟังความรู้สึกนะคะ ของเจ้าของแปลงที่เข้าร่วมโครงการนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีครับเพิ่นสิมาส่งเสริมโครงการ โคกหนองนา โมเดลนี่ ผมก็ดีใจอยู่ครับ ที่ ทำงานอย่างเต็มที่เลยนั่นละ บ่ให้ขึ้นยากน้ำดอก
เขาจะมีลักษณะของคลองไส้ไก่ มีกุดมีหนองที่มีลักษณะความลาดเอียง เพื่อให้สามารถ ให้สัตว์น้ำเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ทีนี้เรามาฟังความรู้สึกของน้องๆนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบกันบ้างครับ
ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ สามารถปรับใช้ในครัวเรือนได้
ค่ะขอขอบคุณสำหรับโครงการโคกหนองนา โมเดลนะคะ ที่มาช่วยเติมเต็มประสบการณ์ชีวิตให้กับหนูนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับโครงการนี้
ดีใจค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการ และได้รู้จักหลักกสิกรรมธรรมชาติค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เป็นโครงการที่ดีมาก ได้ช่วยเหลือเกษตรกร และนักศึกษาที่จบใหม่ ได้มีงานทำและได้มีโอกาสเรียนรู้ตามหลักทฤษฎี เศรษฐกิจพอเพียงนำไปประยุกต์สู่โคกหนองนา โมเดล เป็นโครงการที่ดีมากๆครับ
ค่ะตอนนี้เรามารู้จักกับท่านพัฒนาการอำเภอม่วงสามสิบกันค่ะ สวัสดีค่ะหัวหน้า
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะอยากให้หัวหน้านะคะ ได้เล่าถึงโครงการโคกหนองนาโมเดลในอำเภอม่วงสามสิบกันหน่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสำหรับโคกหนองนาในพื้นที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2563 นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราได้รับงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดนะครับดำเนินการในพื้นที่3แปลง นะครับแล้วกรมการพัฒนาชุมชนได้สนับสนุนปัจจัยการผลิต และการเอามื้อสามัคคีนะครับแปลงละ3ครั้งนะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการขุดพื้นที่ปรับสภาพพื้นที่อยู่ที่ตำบลดุมใหญ่นะครับสำหรับงบประมาณในปี 2564 นะครับอำเภอม่วง30ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาให้ดำเนินการในพื้นที่ 412 แปลงนะครับ 412 แปลงก็มีทั้ง1ไร่ 3 ไร่ 15 ไร่นะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น้องนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับซึ่งเรามีทั้งหมด 68 คนประจำอยู่ในพื้นที่ตำบลต่างๆก็มอบหมายให้ไปออกไปสำรวจพื้นที่ นะครับสำรวจพื้นที่วางแผนกับเจ้าของครัวเรือนนะครับเก็บข้อมูลนะครับออกแบบ นะครับออกแบบแผนนะครับซึ่งน้องๆก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสำหรับ โครงการที่ได้รับงบประมาณในปี 2564 นะครับ เราก็คิดว่านะครับเราสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกำหนดที่จังหวัดกำหนดคือ เดือนเมษายน 2564 ครับผมเราพร้อมแล้วครับที่จะดำเนินโครงการในระยะที่ 1
ขอขอบคุณท่านพัฒนาการจังหวัด ท่านนายอำเภอม่วงสามสิบ ท่านพัฒนาการอำเภอม่วงสามสิบ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอม่วงสามสิบครัวเรือนต้นแบบทุกครัวเรือน และเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำ แก่น้องๆนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบในการปฏิบัติงาน ซึ่งน้องๆจะได้มีพลังและพัฒนา โครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงต่อไปครับ
ขอบคุณค่ะ
สอนพ่อหลวงไทย ร่วมใจน้อมนำคำสอนพ่อหลวงไทยประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเริ่มที่จิตอาสาความคิดก้าวหน้าทำงานมีจุดหมาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบาย ดินน้ำคนป่าสังคมอยู่สุขสบายหากแม้นทำได้นำพาเมืองไทยเรายั่งยืน